สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนใครที่มีผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะทำให้ผิวของเราขาวใสนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะส่วนตัววันนี้จะใช้เป็นแบบโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะส่วนตัววันนี้จะใช้เป็น เนสกาแฟตัวนี้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะช่วยทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะเป็นนมรสจืดนะคะที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะยี่ห้อไหนได้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะทุกคน เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะให้เราผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะให้กาแฟเขาละลายหมดก่อนนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะถ้าเราผสมให้เขาละลายแล้วนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ